เดินไม่ได้เหรอคุณป้า เป็นอะไรมา
นั่งไหม
หันหลังมา มันปวดตรงไหนอ่ะ คุณป้าปวดตรงไหน
เป็นโรคไตแล้วก็เดินไม่ค่อยถนัด
โรคไต เดินไม่ถนัด
เป็นสโตรกด้วย
เป็นสโตรกด้วย โอเค เอากับไม้เคาะนะ
ค่ะ
ทำบุญสัก300ก็ดีนะวัดไหนก็ได้นะคุณป้านะ ชำระหนี้สงฆ์นะ
ค่ะ
คุณป้าไปใส่ตู้ชำระหนี้สงฆ์นะวัดไหนก็ได้นะที่เรา ชอบวัดไหนก็ไปวัดนั้นนะป้า แมวงูมดปลวกพญานาค มดดำด้วยไหม ผึ้งต่อแตนเจ้ากรรมทั้งหมด งูใหญ่3หัวลูกแล้วก็บริวารอื่นไม่มีเลยนะ โอ้จะเอาร่มดำอีกอัน คุณป้าไปซื้อร่มดำถวายพระสงฆ์อันนึงนะ ร่มไม่กี่บาทหรอกนะถวายแล้วก็ไปชำระหนี้สงฆ์พร้อมกันนะอ้าว เดินเลย ดี เดิน เดินยาวเลย คุณป้าเดินยาวเลย ยึดไม้เท้าแล้ว ยึดไม้เท้าแล้ว เดินยาวเลย
ก็พอเดินได้อยู่ที่ห้อง
ดีแล้ว ดีใจไหมโล่งขึ้นนะ จะวิ่งเลยป่ะหรือไง ไม่วิ่งนะ โอเคนะโอเคอ่ะโชคดี อ่ะ